สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินต้มมาม่ากะสิว่ากับบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ มาทักทายค่ะ บ่มีคลิปเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ยุคโควิด บ่ออกไปไสดอกค่ะ บ่มีทุน แล้วก็กินมาม่าอยู่ห้องค่ะ แซ่บค่ะ ต้มมาม่าเฮ็ดคือสุกี้อะค่ะ ร้อนเลยค่ะ กินเบิดบ่ค่ะ ถาดบักใหญ่นึงค่ะ กินผู้เดียว คิดอยากค่ะ สินอนเลยค่ะ ค่ำมา 4-5 โมงกับปูที่นอนนอนได้เลยค่ะ จากสิหกๆ ไง หนูนอนทั้งรุมค่ะ แฟนนอนบนเตียง บ่ได้นอนนำเพิ่นหรอกค่ะ กรนคือแบบ กรนคักแฟนน่ะ แฟนนอนกรนค่ะ เราเป็นคนรำคาญค่ะ กว่าสิหลับได้ขนาดนอนห้องเดียวกัน เพิ่นก็กรนอยู่แล้ว ก็แยกนอนก็ยังได้ยินเด้อค่ะ บ่จักมีหยัง บ่มีหยังสิเว้าเนาะค่ะเนาะ เป็นคนเว้าบ่เก่ง ก็บ่จักสิสรรหาหยังมาเว้า เป็นหยังกินแลงเนาะ แฟนๆ แฟนๆ คลับ <laughs> เว้าปานว่าเพิ่นมีแฟนคลับหลายเออ เว้าปานว่ามี FC เบิ่งเพิ่นหลายเออ หนูเป็นช่องน้อยๆ เด้อค่ะ คนเบิ่งบ่ถึง 100 ด้วยซ้ำไป เปิดจะได้เดือนก็ เปิดก็ได้หลายเดือนนะคะ เฮ็ดมั่งลง ลงมั่งไม่ลงมั่งค่ะ เบิ่งโทรทัศน์ไปนำได้นี่ค่ะ มีเสียงก่อกวนบ่ค่ะ มาม่าเส้นแนวนี้แซ่บค่ะ มันจะออกคล้ายๆเส้นใหญ่ๆคล้ายๆเส้นเกาหลีอะค่ะ ที่เขากิน มาม่าเผ็ดกันนะคะ ก็พอกินได้อยู่เด้ค่ะ ยามหิวๆอ่ะ ยุคนี้อะไรก็กินได้หมดแล้วค่ะเนาะ ยุคโควิด สิไปเลือกกินกับบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มีมาม่ากินก็ดีอ่ะ คิดอยากค่ะ
Hej hej.
ผัว <laughs> เสียงหมาค่ะ <laughs> มิว เสียงหมามีอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ตัวใหญ่นึง พันธุ์ด็อกไวเลอร์นะคะ พันธุ์เนี้ย <laughs> โอ้ยแซ่บ บางคนเขากินอ่ะ เขาเห็นใกล้ๆนะคะ กล่องหนูมันอยู่ไกลเกินบางคนเขากินเขาคือ กับเขาเขาคือไก่กล่องเขาเห็ดจังไดหนูก็มีขากล่อง แต่หนูยังบ่เก่งหนูหัดเฮ็ดเอง ตัดต่อหนูก็ยังบ่ทันได้เก่งเลยค่ะ แต่หนูก็ศึกษาของหนูเองบ่ค่อยหูเลยค่ะ บ่ค่อยหูว่าเฮ็ดจังไดแต่ใส่โทรศัพท์นั่นแหละค่ะบ่ได้ลงทุนอีหยังแค่ใส่โทรศัพท์เครื่องเดียว เบิ่งแหน่ค่ะหนูว่าหนูสิกินบ่เบิด ก็ยังเบิด เบิดจนได้ แซ่บ แซ่บค่ะ ฝากเลยเด้อค่ะเด้อ ฝากช่องนำเลยค่ะ สิไปแล้วเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้หนูนำเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามกด Subscribe ให้หนูด้วยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย